เดิมทีโฟมก้อนนี้มันเป็นโฟมที่เราใช้แข่งกันกับนัทสิงโตเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วรอบนี้ผมเองก็เลยลองเอามาใส่เบาะแล้วก็ใส่ตัวโครงพารามอเตอร์ก็เกิดการท้ากันเกิดขึ้นว่าจะไปแข่งกันระหว่างเรือรดน้ำกับเรือพลังลมเราก็เลยอยากจะรู้ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันแต่ว่าในคลิปที่แข่งกันระหว่างเรือรดน้ำกับเรือพลังลมเนี่ยเรายังไม่ได้ทำคลิปสร้างคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำเป็นคลิปสร้างให้ทุกคนได้ชมกันว่ามันสร้างแบบไหนมันติดตั้งแบบไหนถึงได้ออกมาเป็นพารามอเตอร์มันทำยากไหมไปชมพร้อมๆกันครับไปครับ
ตอนนี้เราได้ผ่าตัวโฟมเนี่ยให้มันพอดีกับตัวฐานนี่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นเหล็กเนี่ยตัดแล้วแปะลงไปบนนี้แล้วก็ร้อยน็อตยึดกับไม้นี่เลยร้อยน็อตกับเหล็กเนี่ยนะยึดกับไม้นี่ไว้แล้วก็จะเอาตัวเนี้ยตัวโครงพารามอเตอร์เนี่ยวางบนแผ่นเหล็กอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเด่นเด่นแจ่มๆเลยเฮ้ยเจมส์ถ้าเกิดเราเอาตัวเนี้ยวางไว้บนเนี้ยแล้วลองสตาร์ทดูอะมันจะวิ่งได้ป่าวะ
ต้องลอง
แล้วก็ลองเร่งเครื่องดูนะตัวเปล่าเนี่ยว่ามันจะโอ้ยแต่มันดันให้ไปยากอะเนี้ยลองไหมเดี๋ยวลองเอานี่วางบนบนนี่ดูมาอาเจมส์ช่วยยกนี่ขึ้นหน่อยพี่จะดันไหวปะเนี่ยอ้าวมามามา โอ้ยพอดีเกิน พอดีจัดอะออดแอดออดแอดเลยเดี๋ยวเจมส์สตาร์ทให้ดูหน่อยว่าเครื่องเนี่ยมันมันมันยังติดอยู่ไหมแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเร่งตรงนี้เดี๋ยวพี่ดันคนเดียวนะจะดูว่าแรงดันของลมเนี่ยมันจะดันเรือให้ไหลไปได้ไหมบนบนโฟมเนี่ยนะเอาลองดู จะหงายท้องเอา โอ้ย เฮ้ยเจมส์ไม่ไหวอะอย่างเงี้ยจะหงายท้องเอาลมแม่งแรงมากอะเดี๋ยวเราต้องดึงอย่างนี้ไว้อย่างนี้เราต้องมีอะไรค้ำตรงนี้แล้วพอเราทำเป็นฐานวางอย่างนี้เสร็จแล้วต้องต้องมีอะไรดึงข้างล่างว่ะ
น่ากลัวไหม
เออต้องค้ำเนี่ยเหมือนแบบว่าลมมันจะดันขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่มันจะง่ายตลอดเลยเนี่ย
เออใช่
ต้องมีฐานรับนะ
ต้องมีอะไรค้ำนี่ข้างบนเนี่ย
อืมใช่ไหม
ไม่ให้มันไม่ให้มันไม่ให้มันเออ
ง่ายแล้วเนี่ย
ใช่มันจะมันจะมาอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ ต้องมีตัวจับข้างล่าง
ยึดพื้นอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ใช่ฮะ
ไม่พอไปเดี๋ยวเราไปตัดแผ่นเหล็กแล้วมาลองท้ายกันที่ฝ่าแล้วเดี๋ยวตัดลองตรงที่นั่งนี่อีกสักอันหนึ่งเพื่อให้มันค้ำพื้นอย่างเงี้ยนะมันจะได้อยู่ไปเดี๋ยวไปทำไปตัดอันนี้กันที่ฝ่าไป เราตัดพัดม่ามแล้วหน้าตาประมาณนี้เห็นไหมไอ้ตัวแผ่นเนี้ยไอ้รูนี่เห็นรูนี่ไหมเจม เนี่ยรูพวกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราจะยึดกับไม้ยึดกับโฟมแล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวจะเอาตัวเอาตัวพารามอเตอร์เนี่ยวางบนนี้เลยแล้วก็เชื่อมข้างแล้วร้อยน็อตร้อยน็อตจับกับโฟมเลยจบเลยไปเชื่อมเลย จะเป็นลม <laughs> เสร็จเอานี่ก็ห้าโมงเย็นพอดีโอ้หกโมงพอดีเลยเว้ยเจมส์ตอนนี้เราก็ได้ประกอบเสร็จแล้วเห็นไหมนี่เป็นทรงเลยแล้วก็พรุ่งนี้ไอ้นี่คือสายดับนะเดี๋ยวเราค่อยต่อพรุ่งนี้นี่คือสายดับคือมันจะเป็นสวิตช์อย่างนี้ดับเครื่องเกิดปัญหาอะไรก็ชึบดับเลยมันจะเป็นการช็อตโครงก็คือช็อตกับตัวโครงอะเครื่องมันก็จะดับไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เจมส์เห็นฝนข้างนอกไหมฝนมันตก
ใช่ ใช่
ฝนแบบตกแบบเยอะมากเลยก็กะว่าจะเล่นเย็นนี้เลยไม่ได้
กระหน่ำ <laughs> ใช่ครับ
โอ้โหฝนตกก็เลยไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ตัวเลี้ยวเลี้ยวด้วยตัวนี้เห็นไหมอันนี้ไอ้นี่ตัวเร่งนะ
ตัวเร่งครับ
เร่งแล้วก็เลี้ยวนี่เลย นะมันจะเป็นสายของเจ็ตสกีมาดูด้านนี้เจมส์เห็นด้านบนนี่ไหมมันจะเป็นหัวจอยอ่าเขาเรียกว่าลูกปืนตาเหลือกมันจะจับตรงนี้จับจุดตรงนี้เวลาเราโยกมันก็จะ เห็นไหม
ครับ
เราเราโยกจะแบบนี้ ครบจบในที่เดียวเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้รอให้ฝนมันหยุดแล้วเราออกไปซิ่งกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวรู้เลยว่าแรงขนาดไหนส่วน balance เนี่ยผมว่าน่าจะพอดีเลยนะเพราะว่าครั้งก่อนถ้าเครื่องเรือมาอยู่ท้ายใช่ไหมเจมส์
ใช่ครับ
เครื่องเรือมาอยู่ท้ายมันจะหนักหน้าแล้วคนจะมาอยู่ตรงระหว่างนี้ แต่รอบนี้คนอยู่ระหว่างเครื่องแล้วก็เครื่องย่นเข้ามาติดติดกายนี่เลย balance ผมว่าน่าจะน่าจะพอดีอะน่าจะเป๊ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็พรุ่งนี้ตอนประมาณสักเช้าเช้าเลยนะเอาแต่เช้าเลยสรุปแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ฝนตกแบบนี่ยังไม่หยุดเลยตกตั้งแต่สี่โมงเย็นจนตอนนี้หกโมงแล้วผมก็ได้แต่จดจดจ้องๆไม่ได้เล่นสักทีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไป ตอนนี้เราได้เอาเรือลงน้ำแล้วเห็นไหมเจมส์
ใช่พี่
นี่แล้วก็ตัวดับเครื่องจะเป็นตัวนี้ปุ่มสตาร์ททุกอย่างควบคุมอยู่ในตัวนี้หมดเลยเห็นไหมมือโยกนี่แล้วหลังก็จะเลี้ยวได้เห็นไหม นี่โยกนี้ อ่ะ เดี๋ยวเจมส์สตาร์ทเลย อ่ะ เฮ้ยไปวะ โอ้ย เอาเรื่อง งานนี้มีแดกนะสิงโตผมบอกเลย จริง งานนี้ผมบอกเลยมีแดกนะสิงโตแน่นอน <laughs> เฮ้ยเจมแรง
แรงจัด
โคตรแรง โอ้ยแรง จะได้ ต้องมีเจ็ดแปดสิบอ่ะ <laughs> แดกนะสิงโตแน่นอนมั่นใจเลย <laughs> ชอบเลยเงี้ย ได้ดับเครื่อง ระบบเครื่องก็เจ๋งด้วยนี่ดับแบบนี้ไงเล่า สุดยอดอ่ะเออ